วิทยาลัยเทคนิคนิคมอุตสาหกรรมระยอง สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ปรับเปลี่ยนรูปแบบการจัดการเรียนการสอน ให้ตรงกับความต้องการของตลาดแรงงาน และพร้อมส่งเสริมการมีรายได้ระหว่างเรียนของผู้เรียน ด้วยการจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการการเรียนรู้ร่วมกับการทำงาน Work Integrated Learning หรือ WIL ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส ซึ่งเป็นการจัดการเรียนรู้รูปแบบใหม่ ที่เน้นให้ผู้เรียนได้ฝึกประสบการณ์จริงจากสถานประกอบการ ให้ผู้เรียนสามารถเรียนไปด้วย ทำงานไปด้วย ตอนนี้เราพร้อมแล้ว พร้อมสำหรับการพัฒนาผู้เรียนทุกระดับชั้น ตอบสนองทุกนโยบาย เพื่อผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษา ดังวิสัยทัศน์วิทยาลัยที่ว่า มุ่งผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษา ให้มีสมรรถนะสูง มีคุณธรรม จริยธรรม ตรงตามความต้องการของสถานประกอบการ และการเป็นผู้ประกอบการ ในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก EEC เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะวิชาชีพ สู่สมรรถนะอาชีพต่อไป
ครับเป็นการผสมผสานการเรียนกับการทำงานไปด้วยครับ
ก็เป็นการช่วยลด ก็เหมือนเป็นการช่วยลดการใช้จ่ายในบ้านนะคะเพราะว่าได้ค่าตอบแทนด้วยแล้วก็ได้ประสบการณ์ด้วย
ก็คงจะเป็นเรื่องการปูพื้นฐานกับงานที่เราไปทำงานในบริษัทนั้นๆว่าเขาทำอะไรแล้วเราควรเตรียมพื้นฐานอะไรบ้างในการทำงานนะครับ
เป็นงานทำงานเป็นทีมครับเพราะว่าเราไปแล้ว speed ตามเขาไม่ทันครับเราต้องทำตามให้เขาทันครับ
ของหนูได้ทำเป็นร้านกาแฟนะคะ ร้านกาแฟก็จะมีการชงกาแฟสดนะคะ แล้วก็เบเกอรี่ทำขนมปังปิ้ง การตกแต่งเค้กที่ทำมาจาก ที่ทำวอฟเฟิลค่ะทำตกแต่งเค้กแล้วก็เสิร์ฟลูกค้า
ทำงานอยู่ที่ร้านควินิงคาเฟ่หน้าที่ของผมก็คือเป็นผู้จัดการร้านครับดูแลหน้างานครับนอกจากนั้นนะครับผมก็ดูแลเรื่องของบัญชีครับทำบัญชีรายรับรายจ่ายครับ แล้วก็คั่วเมล็ดกาแฟครับ
หน้าที่ที่ได้ทำก็จะมีเสิร์ฟอาหารค่ะ มีบริการลูกค้าต้อนรับค่ะ
สอนเรื่องความอดทนค่ะมากๆแล้วก็การประสานงานการพูดคุยกับผู้คนค่ะ แล้วก็ การใช้ชีวิตจริงค่ะ
ก็มีพี่ๆคอยสอนงานและคอยสอนเครื่องจักรที่เราไม่เคยจับมาก่อนครับ
ในส่วนตัวก็จะแบ่งเก็บ 10% นะคะแบ่งใช้จ่ายจริง 40% แล้วก็ส่วนอีก 50% ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายที่จะเป็นค่ารถค่าเดินทางหรืออะไรต่างๆค่ะหรือค่าเช่าบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีประโยชน์ครับ ผมสามารถทำบัญชีรายรับรายจ่ายของร้านควินินได้ครับ แล้วก็สามารถเป็นเจ้าของกิจการได้ครับ นอกจากนั้นนะครับ ผมก็สามารถที่ คั่วเมล็ดกาแฟให้กับ ลูกค้าได้ครับ
มีประโยชน์ค่ะ ได้ฝึกประสบการณ์ มีรายได้ ได้ความรู้ค่ะ
ครับและยังได้วุฒิการศึกษาเมื่อเรียนจบครับ
ฝากถึงน้องๆที่ยังลังเลนะคะ ว่าจะเรียนต่อหรือทำงานดี พี่ขอแนะนำให้น้องลองเข้าโครงการ WIL ด้วยค่ะ เป็นทางเลือกที่ดีแน่นอนค่ะ ได้ทั้งวุฒิแล้วก็ความรู้แล้วก็ประสบการณ์ในการทำงานค่ะ
ก็ควรเตรียมพื้นฐานที่จะเข้าบริษัทนั้นๆครับ จะได้เข้าไปแล้ว ไม่รู้สึกว่าท้อแท้ในการทำงานแล้วสามารถทำงานได้ ปรับตัวได้ง่ายขึ้นครับ
วิทยาลัยเทคนิคนิคมอุตสาหกรรมระยอง เป็นองค์กรแห่งการสร้างโอกาส สร้างอาชีพ สร้างรายได้ระหว่างเรียน ด้วยนวัตกรรม และเทคโนโลยีที่ทันสมัย